น้ำผึ้งมะนาว แค่จิบตอนเช้ารู้หรือไม่ประโยชน์มากกว่าที่คุณคิด หลายคนมีคำถามถามพี่ปลามาว่าพี่ปลาพี่ปลาเราจะจิบน้ำผึ้งมะนาวเนี่ยเราจิบในตอนเช้ามันจะมีประโยชน์ หรือมันจะเกิดผลอย่างไรต่อร่างกาย วันนี้หลังจากฟังคลิปนี้จบทุกคนจะได้รับคำตอบและที่สำคัญอย่าลืม กดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลาเพจคุณครูพี่ปลา Youtuber และช่อง YouTube คุณครูพี่ปลา Youtuber เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆที่พี่ปลาจะส่งให้ตลอด แล้วเรามาฟังกันน้ำมะนาวน้ำมะนาวมีประโยชน์อย่างไร น้ำมะนาวที่เราคิดว่าเราผสมน้ำผึ้งแล้วดีอย่างไร โอ้โห พอพูดถึงน้ำผึ้งแน่นอนเลย ถือว่าเป็นยายุวัฒนะมาแต่สมัยโบราณ เรานอกจากจะมีรสหวานหอมอย่างธรรมชาติแล้ว ยังอุดมไปด้วยสารอาหารธรรมชาติมากมายเลย และในขณะเดียวกันทุกคนก็รู้ว่ามะนาวเป็นพืชผักที่หาได้ง่ายในบ้านเรา ที่สำคัญเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง เมื่อนำมาสุดยอดอาหารทั้งสองอย่างมารวมกัน ก็เรียกว่าเกิดเป็นน้ำผึ้งมะนาว ที่อุดมไปด้วยสารอาหาร และช่วยดูแลสุขภาพของเราได้เป็นอย่างดี ตอนนี้คำถามที่หลายคนถามพี่ปลาแล้วเราจิบน้ำผึ้งมะนาวในตอนเช้าๆอ่ะมันมีประโยชน์อะไร มีคำตอบค่ะ แน่นอน การจิบน้ำผึ้งมะนาวตอนเช้าบ่อยๆ จะได้รับประโยชน์ดังต่อไปนี้ 1. โอ้โห ช่วยให้ร่างกายของเรารู้สึกสดชื่น แทนที่ทุกเช้าของคุณจะเป็นกาแฟ ลองเปลี่ยนมาดื่มน้ำผึ้งมะนาวเย็นๆ ให้เรารู้สึกสดชื่นกันดีไหม เนื่องจากในน้ำผึ้งมะนาวมีน้ำผึ้งที่ถือว่าเป็นน้ำตาลกลูโคสจากธรรมชาติ เมื่อดูดซึมเข้าสู่ร่างกายก็จะทำให้เรารู้สึกสดชื่น ที่สำคัญสามารถดื่มติดต่อกันได้นานๆ โดยไม่ส่งผลเสียต่อสุขภาพอีกด้วย อย่างที่พี่ปลาบอกแล้วมันมีเรื่องเล่า หลายคนบอกเลยว่าพี่ปลาพี่ปลาน้ำผึ้งมันดียังไง แล้วก็มีคนบอกมาเลยว่าพอได้ดื่มน้ำผึ้งคือได้ทานน้ำผึ้งน้ำผสมน้ำผึ้งเนี่ยโอ้โหสดชื่นมาก แต่อย่าลืมนะคะ อะไรที่มากเกินไปเราต้องระมัดระวัง น้ำผึ้งมีความหวานโดยเฉพาะผู้ป่วยที่มีน้ำตาลในเลือดสูง เราต้องระมัดระวังเรื่องนี้มากๆ การที่มีน้ำตาลในเลือดสูง อาจจะทำให้เราเกิดปัญหาเรียกว่าเป็นเบาหวานขึ้นมาได้ ถึงตอนนี้เราต้องระมัดระวัง ในกรณีนี้พี่ปรามีเรื่องเล่า มีเคสหนึ่งที่เป็นคนไข้พี่ปราปรากฏว่าเขาบอกเขาไม่ได้กินอะไรเลย น้ำตาลมันขึ้นสูง พอมาดูแล้วพบว่ามันเกิดขึ้นจากตอนเช้าๆบางทีเขาเนี่ยเรียกว่าอะไรใส่น้ำผึ้งมากเกินไป เพราะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญต้องระมัดระวัง และคนไข้ที่มีปัญหาน้ำตาลในเลือดสูงก็ต้องดูแลตัวเอง ปรึกษาแพทย์และตรวจรักษาอย่างสม่ำเสมออย่าลืม เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่สำคัญเรามาฟังกันต่อเลยประโยชน์ของน้ำผึ้งมะนาวมีอะไรอีก 2. ช่วยกระตุ้นระบบการขับถ่ายแน่นอนเลย หากถ้าเราท้องผูกบ่อยๆ ขอแนะนำเลยว่า ให้ดื่มน้ำผึ้งมะนาวอุ่นๆทันทีที่ตื่นนอน จากนั้นให้ลุกไปออกกำลังกายเบาๆสัก 15-30 นาที เราจะรู้สึกอยากถ่ายหนักขึ้นมาทันที เนื่องจากทั้งน้ำผึ้งและมะนาวนั้น มีคุณสมบัติเป็นยาระบายอ่อนๆ สามารถกระตุ้นการทำงานของลำไส้ ให้ทำงานได้เป็นปกติ และช่วยป้องกันการติดเชื้อหรือความผิดปกติในลำไส้ได้ดีทีเดียว 3. ลดความอยากอาหาร แน่นอนข้อที่ 3 ลดความอยากอาหาร แล้วมันจะลดความอยากอาหารอย่างไร แล้วมีประโยชน์อย่างไร ร่างกายของเราจะรู้สึกหิวก็ต่อเมื่อน้ำตาลในเลือดน้อยกว่าปกติ แต่เมื่อคุณดื่มน้ำผึ้งผสมมะนาวเย็นๆเข้าไป ก่อนมื้ออาหาร นอกจากกระเพาะของคุณจะถูกเติมเต็มพื้นที่ด้วยปริมาณของน้ำที่ดื่มเข้าไปแล้ว น้ำตาลจากน้ำผึ้งก็ยังจะช่วยกระตุ้นการทำงานของสมอง ทำให้เรารู้สึกอิ่มเร็วกว่าเดิม จึงช่วยลดความอยากอาหารให้กับเราได้เป็นอย่างดี อันนี้พี่ปลาอยากบอกเลย ใครที่กำลังลดน้ำหนักดีมากๆเลย ถึงบอกนะคะ การลดน้ำหนักที่สำคัญเนี่ย เราต้องดูว่าอาหารที่เราทานเข้าไปเป็นอะไร และมีประโยชน์หรือทำให้ร่างกายของเราน้ำหนักเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นนี่คือหนึ่งเคล็ดลับ แต่ที่สำคัญอย่าใส่น้ำผึ้งมากเกินไป 4. แก้ไอแก้เจ็บคอ ใครที่มีปัญหาเสียงแหบเสียงแห้งเวลาตื่นนอน การดื่มน้ำผึ้งมะนาวอุ่นๆ จะทำให้รู้สึกชุ่มคอมากขึ้น และยังมีคุณสมบัติในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรียและเชื้อโรคต่างๆ ที่เป็นสาเหตุของ อาการไอและเจ็บคอได้อีกด้วย ซึ่งเราอาจแทบไม่ต้องกินยาแก้ไอหรืออมยาแก้เจ็บคอเลยทีเดียว นอกจากนี้ในคนที่เป็นเสลดเรื้อรังหรือว่ามีเสมหะเยอะ การดื่มน้ำผึ้งมะนาวพี่ปลาบอกเลยว่าจะช่วยได้ดีโดยเฉพาะในช่วงตอนเช้าๆ เห็นไหมคะ เราจะรู้สึกเลยว่าน้ำผึ้งมะนาวเนี่ยเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากๆ และเป็นเครื่องดื่มที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพของเราเป็นอย่างมาก ทั้งยังช่วยเสริมภูมิต้านทานให้เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมากขึ้น ดังนั้นอย่าลืมเลย มาดื่มน้ำผึ้งมะนาวตอนเช้ากันทุกๆวันเลย แล้วเราจะได้รับประโยชน์ที่ดีจากน้ำผึ้งมะนาวแบบจัดเต็มแน่นอน ที่สำคัญเมื่อเรารู้ถึงประโยชน์ของน้ำผึ้งมะนาวแล้ว และเราดูแลตัวเองได้ดี สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าเราอยากจะลดน้ำหนัก เราทานน้ำผึ้งมะนาวก็ไม่ใส่น้ำผึ้งเยอะ ที่สำคัญควบคุมอาหารดูแลสุขภาพของตัวเอง และแน่นอนเลย ถ้าใครเป็นเบาหวานอยู่ต้องระวังของทุกอย่างเป็นเหรียญสองด้าน เราจะต้องไม่ทานอะไรมากจนเกินไปทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกาย ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกัน เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจให้พี่ปลา เพจคุณครูพี่ปลา Youtuber ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลา Youtuber และเพจ Healthy Fish by พี่ปลา เรามาดูแลสุขภาพด้วยกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลา เชื่อพี่ปลานะคะ